โอ้โหทุกคน มันดึงแล้วนะครับผม
ตัวใหญ่ไหมเพื่อน
โอ้
โอ้โหอันนี้ก็ดึง
โห นี่ดึงไหม
นี่น่าจะดึง สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Y.O. Chit นะทุกคนคือแบบวันนี้เราก็มากับ
สวัสดีครับผมสอน Y.O. Chit นะครับผม
คือแบบวันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดตกปลาแข่งตกปลาคนละอันหนึ่งครับ
ใช่ผมก็
เบ็ดคนละคัน
ใช่ก็ในเนื่องจากวันนี้นะผมเราก็จะมานอนในที่นี่เป็นเวลา 24 ชั่วโมงนะครับผมก็เพื่อที่จะมาดำรงชีวิต
น่าจะเกิน 24 ชั่วโมงครับ
ใช่เพื่อที่จะมาดำรงชีวิตที่นี่นะครับผมก็เวลาเราหาปลาอะไรก็เราจะมากินที่นี่แหละนะทุกคนในที่นี่เนี่ยเราว่าก็เป็นลำธารที่กว้างใหญ่เนาะ
ใช
เราสามารถหาปลาอะไรต่างๆได้นะผม
่ ครับผม
คือเมื่อกี้เนี่ยเราก็ได้ขึ้นไปที่ข้างบนนะครับผมก็ไปดูว่ามันไม่มีจุดที่เราจะมาสร้างที่พักอะไรเลยนะครับผมเราก็เลยเลือกว่าจุดนี้มันเหมาะสมที่สุดนะครับผม
คือแบบช่วงนี้ระแวงงูนะครับผมหน้าฝนแบบนี้ถ้า อยากถ้าพูดง่ายๆก็คือถ้าใครอยู่บ้านอยู่เลยนะครับเพราะว่ามันลำบากจริงนะ
ใช่ครับผม
คือแบบดูดีนานๆที่จะได้ลงคลิปใช่คือแบบ ตอนนี้เราก็จะมาเก็บกวาดสถานที่ก่อนไหม
ใช่ผมก็ในอย่างแรกนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาสร้างที่พักกันก่อนนะครับผมเพื่อที่ ถ้าฝนตกเนี่ยเราก็จะได้ไม่เปียกอะไรนะครับผม
ใช่ครับผม
เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนด้วยนะครับผมเราก็เลยจะต้องปลอดภัยไว้ก่อนโอเคก็ในขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราก็จะมากางเต็นท์ไว้ที่นี่เพื่อที่จะป้องกันฝน นั่นแหละทุกคนโอเคเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าทุกคนมา
นี่เหรอ มาเลยแม่ โอเคทุกคนคือแบบตอนนี้เราก็สร้างที่พักเสร็จแล้วนะเหลือแต่ที่ที่คือแบบเราจะกางเต็นท์อยู่นะทุกคนไม่ใช่กางเต็นท์ดิ ยังไงอะ เอาเปมาแขวนไว้นะทุกคนนั่นแหละคือแบบตอนนี้ ผมจะใช้เบ็ดพ่นนี้นะทุกคนคือแบบสอนก็จะใช้เบ็ดฝรั่งนะแต่ผมขอใช้เบ็ดพ่นนี้ดีกว่า อ่ะทุกคนนั่นแหละนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะได้ปลาเยอะกว่ากันนะมา เราไม่ได้แข่งขนาดนะเราแข่งที่ความเยอะกันนะทุกคน
โอเคทุกคนก็ในตัวนี้นะครับผมเราก็ได้สร้างที่พักอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่นะมันก็จะได้ประมาณนี้ระหว่างเมื่อกี้นะครับผมเราก็ได้ทำ เปอะไรต่างๆนะครับผมนี่นะอันนี้ก็ทั้งหมด3คนนะครับผมนี่1 2 3เตทั้งหมดจะมีก็ไม่ใช่เปนะครับผมเปทั้งหมดก็จะมีอยู่3ใบนะครับผมโอเคซึ่งในตอนนี้เราก็ได้ทำที่พักอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมระหว่างที่เราทำเสร็จนี้เดี๋ยวเราก็จะมาตกเบ็ดกันนะครับผมมาดูกันว่าเราจะได้ปลากันหรือเปล่านะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวตอนนี้เรามาเริ่มตกปลากันเลยดีกว่าทุกคนว่ามันจะได้ไหมนี่นะเหยื่อที่เราจะใช้ก็คือเราจะใช้เป็นไส้เดือนนะครับผม นี่คือเราได้ขุดมาก่อนที่เราจะมานะครับผมแล้วก็เบ็ดที่เราจะใช้ก็คืออันนี้ นี่นะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เรามาเริ่ม ตกกันเลยดีกว่าทุกคนว่ามันจะได้กันหรือเปล่านะครับผมมาซึ่งในตัวนี้นะครับผมก็ก่อนหน้านะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำเบรกกันก่อนนะครับผมนี่ ตะขอนะครับผมเราจะใส่เหยื่อนะครับผม นี่นะ แล้วก็จะเก็บ เหยื่อมาเลย นี่ทุกคนก็เราจะใช้เป็นไส้เดือนนะครับผมเราก็จะมาทำแบบนี้ จะทำกาเกลียวแบบนี้นะครับผม โอเคฮู้ก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวตอนนี้คือเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปขั้นบนสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็เราจะมาโยนกันที่นี่มาดูกันว่าเราจะได้ปลาหรือไม่นะครับผมนั่นแหละคือตอนนี้เดี๋ยวเราขึ้นมากันเลยทุกคนมาโอเคทุกคนก็ในตอนนี้นะครับผมก็จะเริ่มโยนกันที่นี่นะครับผมมาดูกันว่ามันจะได้ปลาไหมนะโอเค เดี๋ยวเราจะรอกันสักครู่นะทุกคนถ้ามาโดนแล้วเราจะมาดูกันว่ามันจะโดนมันจะได้ปลาอะไรนะครับผมซึ่งใน ลำธารนี้เนี่ยมันมีปลาหลายรูปแบบนะครับผมเนื่องจากว่า ฝนตกนะ ครับผมฝนตกนะปลามันก็เลยขึ้น มันจะขึ้นเป็น หลายอย่างมาก หลายยี่ห้อมากนะทุกคนหลายสามพันนั่นแหละทุกคนโอเคก็เดี๋ยวตอนนี้เรามารอกันเลยดีกว่าทุกคนตอนนี้ท่านชี้เขาก็อยู่นู่นนะครับผม นั่นแหละเดี๋ยวตอนนี้เรามารอกันเลยทุกคนว่าคืนนี้เราจะได้กินปลาเลยหรือเปล่านะทุกคนมา โอเคทุกคนก็ในตอนนี้เราก็ได้ตบกันหลายรอบแล้วนะคือแบบ มันไม่มีปลาอะไรกินเลยนะผมเนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่า มันไม่กินไส้เดือนอะไรหรือเปล่านะทุกคน โอ้โหคือแบบเราตกกันก็จะได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผม แล้วก็ยังไม่ได้ปลาเลยตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่าว่า เราจะได้กันไหมทุกคนโอเคก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาโยนกันรอบใหม่นะครับผม คือแบบเนื่องจากว่าน้ำมันแรงแบบนี้เราจะไปโยนไกลนะครับผมถ้าเราโยนไกลนี่
เราดามไม่ไหวครับ
คือตะขอเราอาจจะติดขาดนะครับผม นั่นแหละเดี๋ยวเรารอกันดีกว่าทุกคนมา โอ้โหทุกคน มันดึงแล้วนะครับผม
ตัวใหญ่ไหมเพื่อน
โอ้
โอ้โหอันนี้ก็ดึง
โห นี่ดึงไหม
นี่น่าจะดึง เฮ้ยเฮ้ยมันติด
ดึงไหม อุ้ย มันติดทุกคนโอเคก็ในตัวนี้มันก็ได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับผม
โอ้โห
นี่นะโว้คือแบบเว้ย คือแบบ ตัวก็ใหญ่อยู่นะ
อันนี้ปลาชะโดนะครับ
ใช่ผมโอ้โหคือแบบตอนนี้เราได้มาตัวหนึ่งแล้วนะครับผมคือแบบเราสามารถอยู่รอดแล้วทุกคนโอเคก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูกันอันนี้ต่อทุกคน โอเค
อันนี้มันติดอะเพื่อน
มันโดนไหม โอ้อันนี้
เหยื่อหมด
ครับผม อันนี้คือเหยื่อหมด
我喝进来，我去有没？
เลยอยู่ว่ามาเนี่ยนะ
嗯嗯，你不拉的了，要推的不拉不来。
เนี่ยทุกคนคือตอนนี้เราได้มาตัวหนึ่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มใส่เหยื่อแล้วก็เราจะมาตรวจต่อกันนะทุกคนมาจะได้เพิ่มอีกไหมทุกคนมา
ทุกคนเมื่อกี้ผมก็ได้ปลากระทิงมา 2-3 ตัวอยู่นะนั่นแหละเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะย่างปลากระทิงกินนะหรือว่าทอดอะไรไม่รู้นะทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูกัน มาโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็จะมาติดไฟแล้วนะคือแบบนอกจากตอนนี้คือแบบยุงอะไรแมลงอะไรเยอะจัดเลยนะ เดี๋ยวผมขอมาติดไฟก่อนเลยนะ
โอเคทุกคนก็ในตอนนี้นะครับผมคือแบบ เมื่อกี้เราก็คิดว่าจะมาตกเบ็ดต่อนะครับผมแต่เราก็เนื่องจากว่ามันมืดนะครับผมเราก็เลยไม่ได้ต่อแล้วนะครับผม ก็ในตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมืดแล้วนะครับผมเมื่อกี้เราก็ได้ทำอาหารอะไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แต่เราก็ไม่ได้ถ่ายให้นะผมเพราะเราคิดว่าเราจะถ่ายให้ในพรุ่งนี้นะครับผมเนื่องจากว่าเราได้ปลาก็ไม่กี่ตัวด้วยเราไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรให้ดูนะครับผมเราเลยคิดว่าเมื่อกี้เราก็เลยยังกินนะครับผม แต่พรุ่งนี้มาดูกันนะครับผมว่าเราจะมาทำเมนูอะไรกันต่อนะครับผมนั่นเลยทุกคนส่วนตัวนี้นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะมืดแล้วนะ ฝนอะไรก็ไม่ตกนะครับผมส่วนท่านชีกับ ตากล้องก็อยู่นู่นเขาจะนอนอีกฝ่ายนึงนะครับผมเห็นไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูกันดีกว่าทุกคนว่าตากล้องกับท่านชื่อเขาทำอะไรยังไงนะครับผมนั่นแหละเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าทุกคนมาตอนนี้ท่านชื่อกับตากล้องก็อยู่นู่นนะครับผมตอนนี้ทำอะไรชิด
ติดไฟอยู่ครับ
อ๋อติดไฟอยู่นะครับผม คือที่นี่เนี่ย ที่นี่เราก็จะแขวนเสื้ออะไรต่างๆนะครับผมนี่ แล้วก็ที่นู่นด้วย แล้วก็ที่นี่ด้วย เนื่องจากว่าฝนตกมาทั้งวันนะครับผมเราก็เลยจะต้องหา ที่มา แบบหาให้เสื้อผ้าของเรามันแบบมันแห้งนะคือพรุ่งนี้เราว่ามันก็น่าจะ ค่อนข้างที่จะแห้งนะครับผมนั่นแหละทุกคนโอเคเดี๋ยวตอนนี้ คืนนี้เดี๋ยวเราจะมานอนกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันในพรุ่งนี้เช้านะครับผมว่าเราจะได้ทำอะไรยังไงนะครับผมนั่นแหละพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแข่งตกปลากันเลยนะครับผมคือวันนี้เราก็ถ่าย แข่งแบบเล่นๆนะครับผมพรุ่งนี้เราจะมาแข่งตกปลาแบบจริงจังแล้วก็มาดูกันว่าผมกับท่านชิดใครจะได้ปลาเยอะกว่ากันนะครับผมนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะครับผมโอเคแล้วเจอกันมา
อ่ะโอเคทุกคนคือแบบเช้านี้เราก็จะมาตกปลาแบบจริงๆจังกันแล้วนะคือแบบ
ใช่ครับผม
คุณสอนครับ
ครับ
คุณ จะใช้เบรกยางครับ
ก็ เบ็ดที่เราจะใช้คือเราจะใช้เป็นคนละอันนะครับผมมาดูกันว่า
ใช่ครับผมจะใช้เบ็ดธรรมดานะคือแบบสอนก็จะใช้แบบ
ใช่
ยี่ห้อแพงๆหน่อยนะ
ใช่นะ
คือแบบเบ็ดฝรั่งอะนะ
มาดูกันว่าเบ็ดแพงกับเบ็ดปลอมนี่ มันจะเป็นยังไงนะครับผม
ว่าใครจะได้เยอะกว่ากัน
ใช่ใช่
ใช่ เราไม่ได้ว่ากันที่ขนาดนะถ้าว่าที่ขนาดของผมก็ใหญ่กว่าอยู่ดีอะนะ
โอ้โหมันไม่เกี่ยวนะ
มันไม่เกี่ยวอะครับนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลยไหม
ไปเดี๋ยวตอนนี้เราไปกันเลยดีกว่าทุกคนมา โอเคทุกคนก็ในตอนนี้นะครับผมท่านที่เขาก็ไปดักที่ข้างล่างนะครับผมส่วนผมก็ จะมาดักไว้ที่นี่นะครับผมโอเคก็ได้ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราว่าเรามาเริ่มดักกันดีกว่าว่าจะได้ ปลาอะไรบ้างนะครับผมนั่นแหละเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูกันเลย ทุกคน เมื่อกี้มาดึงนะครับผม โอ้โหทุกคนคือแบบผมเพิ่งดักตอนนี้นะครับผม คือแบบเดี๋ยว มาดูกันเมื่อกี้มันดึงแล้วนะแต่มันไม่ติดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาโยนใหม่ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมารอกันใหม่นะครับผมได้กี่ตัวแล้วครับ โอ้ทุกคนตอนนี้ท่านชิก็ได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับผม นี่ปลากระทิงนะทุกคนมันจะอยู่
ปลากระทุง คือแบบผมเพิ่งไปอ่ะครับได้มาแล้วครับ
โอ้ท่านชิได้มาตัวหนึ่งแล้วแต่ผมยังไม่ได้สักตัวเลยนะทุกคน
เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ตอนนี้เบ็ดของเรามันติดนะครับผม
ตรงนี้นะคือแบบผมเชื่อเป็นก้อนหินเยอะนะทุกคนปลากระทิงก็น่าจะเยอะตามนะ แต่ผมก็พยายามดักให้มันได้นะคือแบบ พูดจริงนะทุกคนถ้าไส้เดือนมันดีกว่านี้นี่ผมเชื่อผมดักได้เยอะแน่เลยแต่ไส้เดือนมันน้อยนะ ดูมันตอบอยู่นั่นอ่ะนั่นแหละทุกคนเดี๋ยว เรามาดูกันว่าผมจะได้ปลากี่ตัวนะ มาเดี๋ยวมาดูกัน
ก็เนื่องจากที่ผมตกที่นี่กับข้างล่างมันไม่โดนนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไปตกที่ ผมตกได้เมื่อวันนี้นะว่ามันจะได้อีกหรือเปล่านะครับผมตอนที่มันเป็นเรือนะทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวตอนนี้ผมจะไปตรวจกันที่เรือกันเลยทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมคือแบบผมก็ได้ตกมาสักพักหนึ่งแล้วนะแต่มันก็ไม่ได้สักตัวเลยนะทุกคนไม่เป็นไรนะครับผมแต่ว่าอย่างน้อยวันนี้เราก็ต้องได้มาอีกอยู่แล้วนะครับผมว่าแต่ไม่รู้ว่า ไม่เยอะก็น้อยนะครับผมนั่นแหละทุกคนโอเคเดี๋ยวผมก็จะมาเริ่มตกกันที่นี่มาดูกันว่าจะได้อะไรกันหรือเปล่านะครับผมนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรามาโยนเบรกกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่า จะได้กันไหมนะนั่นแหละทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอตบที่นี่ก่อนนะครับผมนี่ที่นี่ โอเคก็นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคนมาคือเราจะไม่โยนเบรกของเราให้มันไกลนะผมเพราะว่า ถ้าเราโยนไกลเนี่ย ที่นี่เนี่ยน้ำมันแรงเดี๋ยวตะขอของเรามันจะเดี๋ยวตะขอของเรามันอาจจะโดนกับกิ่งไม้อะไรมันจะติดก็ได้นะผม นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราก็จะขอแบบใกล้ๆแบบนี้ อย่างน้อยมันก็จะมีปลากระทิงอะไรพวกนี้นะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้กันไหมนะนั่นแหละเดี๋ยวตอนนี้เรามารอกันต่อดีกว่าทุกคนมา โอ้ทุกคนมันดึงแล้วนะครับผมตอนนี้ โอ้โหทุกคนตอนนี้ได้มาอีกตัวแล้วนะครับผม ว้าว <laughs> คือแบบตอนนี้เราก็ได้มาเพิ่มมาตัวหนึ่งแล้วนะครับผม นี่เมื่อกี้ท่านชื่อเขาได้ปลาอะไรนะ ไอ ปลากระทิงนะครับผมแต่ผมได้มาปลาอันนี้ นี่นะ โอ้สุดยอดเลยครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาดับเพื่อนกันดีกว่าทุกคนมา ตอนนี้ได้มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับผม นี่ มันจะเป็นปลาอะไรอันนี้ปลากระทิงนะครับผม โอ้สุดยอดเลยครับผม โอเคตอนนี้เราก็ได้มาเพิ่มปลากระทิงมาตัวหนึ่งแล้วนะครับผม นี่นะ สุดยอดเลยครับผม โอเคตอนนี้เราไม่รู้ว่าท่านชี่เขาได้ปลาเพิ่มอะไรหรือเปล่านะคือแบบตอนนี้เราก็ได้มา2ตัวแล้ววันนี้ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาโยนกันต่อเลยทุกคนมา
โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือเราจะมาย่างปลาของเราแล้วนะคือแบบ ตัวเดียวแหละเพื่อน
ใช่ตัวเดียวนะครับผมที่จริงมันได้หลายตัวอยู่นะแต่เราก็จะกินอันนี้ไปก่อน
ใช่กินตัวเดียวนะ คือแบบ โหนี่จะกินคู่นะทุกคนคือแบบคู่ผมนี่ เลือนๆเลยนะตอนนี้คือแบบกำลัง หอมอยู่เลยทุกคนคือแบบนั่นแหละเดี๋ยวเรามาย่างปลาให้สุกกันเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม มา ใช่มาย่างให้สวยดูหน้าปลาของผมนะครับผม ที่ผมได้มาวันนี้นะครับผมโอ้โหคือแบบไม่อยากจะโม้อะนะ
จริงๆคุณสอบแพ้ผมนะครับ
สรุปแล้วผมชนะนะครับผมผมนี่เก่งอยู่แล้วครับ
แพ้ ใช่ครับ ผมแพ้นะครับ ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะครับผมแพ้แล้วนะครับผม นั่นแหละเรามาย่างอะไรให้สุกกันเลยดีกว่ามา อ่ะโอเคทุกคนคือแบบ เนื้อกุ้งของผมนะคือแบบก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ข้ามอ่ะครับ นั่นแหละทุกคนคือแบบ เดี๋ยว ผมกินเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะนั่นแหละ คือแบบคุณสอตอนนี้ก็กำลังติดไฟนะไฟดับไปแล้วดู แล้วเราไปไหนก็ได้แล้วเราไปดีกว่า
โหทุกคนคือแบบตอนนี้ปลาของเราก็เริ่มสุกกันแล้วนะครับผม มาเดี๋ยวเรามากินกันเลย นี่นะ ชิด สะบองไหม
กูขอหัวนะเพื่อน
เอาเลยเอาเลย
เอาเกลือไหมเพื่อน
นี่นะ โออีโออี
เพื่อน
โอ อร่อยมากนะครับผม ท่านชิเป็นไรครับ
ขอเกลือหน่อยครับ อ่ะ
เจ๊ เป็นไรครับ
<laughs>
คือตอนนี้เราก็ได้กินปลาอะไรก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ในสำหรับวันนี้ก็24ชั่วโมงแล้วนะครับผมคือแบบตอนนี้พี่เขานอนอยู่นะ นี่
คนขับเรือเรานะครับ
แค่คนขับเรือคือแบบอย่างแจ๋งอะครับเพื่อนๆนั่นแหละทุกคนโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมเราก็ได้มาย่างปลาแล้วก็เรา
เรา คือแบบ
ได้มาตกเบ็ดอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เราได้มาที่นี่เป็นเวลา24ชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับผมโอเค
เดี๋ยวผมขอกี
ก็เดี๋ยวเราก็จะเก็บผ้าเต็นท์อะไรเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้
เออ
ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครที่ชอบใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผมเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย